สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ
นายแพทย์วัสวัชรากรนะคะปกติแล้วหลายๆคนรู้จักยันฮีนะคะ
ครับ ครับผม
เขาเรียกว่าศูนย์ความงามและดูแลสุขภาพนะคะ
ถูกต้องครับ
แต่ได้ข่าวมาว่าทางโรงพยาบาลมีบริการในเรื่องของการดูแลรูปร่างด้วย
โรคอ้วนเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเรื่องของการดูแลรูปร่างแล้ว มันจัดอยู่ในกลุ่มที่แบบว่าการดูแลสุขภาพด้วยส่วนหนึ่งนะครับเพราะว่าพออ้วนแล้วเป็นยังไงฮะ
อืม ค่ะ
โอ้โห มีทั้งเบาหวานความดันปวดข้อปวดเข่าตามมา
โรคต่างๆตามมาเยอะเลยอืม
เยอะเยอะมากครับดังนั้นเนี่ยทางโรงพยาบาลยันฮีเนี่ยเรามีศูนย์ในเรื่องของการดูแลเรื่องของโรคอ้วนด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปรึกษาให้คำแนะนำว่าคนไข้อยากลดน้ำหนักเนี่ยต้องมาทำยังไงบ้าง
อืม ค่ะ
เราก็อาจจะให้ความรู้เขาก่อนว่าเอ้ยคุณต้องปรับพวกพฤติกรรมนะ
อืม
ต้องควบคุมอาหารนะครับ ออกกำลังกาย ซึ่งรายละเอียดของการควบคุมอาหารและออกกำลังกายเนี่ยมันจะเยอะมากๆเลย เราก็มีแทบจะทุกขั้นตอนเลย การทำเลเซอร์ อาหารเสริมนะครับ อาจจะเป็นดูดหรือตัดไขมันออกไปเลยอะไรเงี้ยก็มีนะครับ มีทุกกระบวนการตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงขั้นสุดเลย
อืม ขั้นสุดเลย
ครบทุกอย่าง หลายๆคนเข้าใจผิดว่าการลดความอ้วนเนี่ยคือกินยาลดความอ้วนอดอาหารอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่าลืมว่าคนที่อ้วนมากๆเขามีโรคประจำตัวด้วยครับนี่ไปกินยาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะดูแลรูปร่างลดความอ้วนเพื่อสุขภาพเราต้องปรับที่ตัวเราก่อน อาจจะหาอาหารเสริมมาเป็นตัวช่วยเสริมเท่านั้นเอง ผลลัพธ์มันก็จะยาวกว่า แนะนำอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการดูแลรูปร่าง
แล้วเราจะต้องเลือกยังไงบ้างคะคุณหมอ
เน้นย้ำที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัยก่อนครับ ไม่ว่าจะเอาอะไรเข้าปากนะฮะเราต้องดูในเรื่องของความปลอดภัยก่อน
อ๋อ โอเคค่ะ
ก็เลยเป็นที่มาที่ไปที่เราจะพามาเยี่ยมชมโรงงานยาอินไทย โรงงานผลิตอาหารเสริมของโรงพยาบาลยันฮีนะครับ
อืม
งั้นก็เหมือนกับตัวนี้เลยหรือเปล่าคะ เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ของยันฮี ซึ่งเป็นตัวยันฮีอัลติเมท Lcarnitine Lcarnitine อย่างที่เรารู้กันว่าช่วยในเรื่องของการเร่งเผาผลาญอยู่แล้ว เพราะว่าปกติเนี่ยร่างกายเราเผาผลาญพลังงานอยู่แล้วใช่ไหมคะคุณหมอ
เดินนั่งยืนแม้กระทั่งนอนร่างกายก็เกิดการเผาผ่
ใช
ลาญตลอดเวลาแต่จะมากจะน้อยเนี่ยขึ้นอยู่กับกิจกรรมของเรา
อืม กิจกรรม
Lcarnitine ตัวนี้ก็จะช่วยในการเร่งเผาผลาญมากยิ่งขึ้น
คือหลายๆคนทราบอยู่แล้วแหละว่าถ้ามีส่วนผสมของ Lcarnitine เนี่ยเขาก็จะมีสรรพคุณนะคะในเรื่องของการเผาผลาญนั่นเองนะคะสามารถดึงไขมันที่สะสมอยู่ตามร่างกายของเราออกมาเป็นพลังงาน
อืม ถ้าอย่างโบเองเนี่ยต้องการที่จะปรับรูปร่างให้มันดูดีขึ้น ตัวนี้ก็ช่วยได้ถูกไหมคะ?
แน่นอนค่ะคุณโบตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของทางโรงพยาบาลยันฮีเลยนะคะ
เป็นที่ต้องการของสาวๆมากๆ เพราะว่าเรื่องของรูปร่างอะไรเงี้ยมันเป็นอันดับต้นๆที่เราใส่ใจและดูแลมันอยู่เลยนะคะ
ครับ อาถูกต้อง